เห็นยังครับนี่หันหน้าไปพี่นะครับ สวัสดีพี่เน่
จ้า
เห็นยังครับผม
ล่างปลาต้มจ้า ปลาคอ
ปลา ปลาคอได้มากใช่นี่
จักเอาไทยเราซื้อมาแต่ใส่บุ
หัวปลาคอ ปลาพี่น้องหัวใหญ่ๆเลยพี่น้องหัวปลาคอใหญ่
ให้อยู่บ่งอ
หัวปลาคอใหญ่ใครอยู่บ่งอฉันสวัสดี FC นะฮะ
เดี๋ยวครับ
มึงมาจะใส่เนี่ย มึงมาจะใส่
มาแต่หาปลามาสู่ต้มกิน
ครับน้องชายไปเอาปลามาเมื่อนี่ครับ ผม เอาเดี๋ยวจะมาเบิ่ง ครับถ่ายจังหน่อยเนาะ
ครับ
หาเนี่ยจวดเป็นยังไงก็แต่ละมือแต่ละเว้น
มาหากับเขามาหาเขากินครับ มาหากับเขากิน
หาเสื้อจวด
หาเขากินกินน้ำซ่าก่อนยังน้อย ก็เป็นกระใส
ก่อน เป็นกระใสเนาะเบิ่งดูพี่น้องเลย ก็เป็นกระใสพนาวาแหล่ปื้อปื้อพี่น้องมาแล้วพี่น้องบัดนี้ โหดครับ หัวปลาคอใหญ่ โอ้ย สุดยอด ตำบักฮวง ปลาแดกนุ่งๆผักกาดหิน
ครับ ขอแรง
เป็นไงน้องแซ่บบ่
แจ๋วครับขอแรงขอแรงครับมาเด้อ มาเด้อครับครับผม
สุดยอดบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
คุณหน่อยเลือด
มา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 
เต็มหัวครับ
ต้มหัวปลา เนี่ยจะดำเล่าคนเดียวครับ หมอบักใหญ่ลุงพี่น้อง ต้มหัวปลาใช้ใบยี่หร่าครับ สุดยอดพี่น้อง
เขาแรงเขาแรง
สุดยอดเลยนะ อร่อยทีเดียวเลยเชียวหัวปลาซ่อนใหญ่นะครับพี่น้อง เอาเป็นไง แซ่บ
แซ่บครับ
ฮะ
ครับ
สุดยอดปะ
สุดยอดครับ ดูหัวปลาคอครับ
<laughs> สุดยอด
สุดยอดครับ เดิมเด้อ
แกงหัวปลาคอใหญ่
ครับ
ปลาโถพี่น้อง
เคยเก็บมันเลยครับนี่
ฮะ
แกะมันแค่แกะมันเลย
ขาเสื้อแม่
แกะมันเลยครับนี่
ขาเสื้อแม่น้อง
ครับ
ว้า
ลองคอกันยังหน่อยไม่ต้องบอก
โยยไก่พี่น้องอันนี้โยยไก่
ครับ
แกงปลาไก่ครับโอ้ยครับแต่มือเลยพี่น้อง ใส่จังคำก่อน น้องใหม่พุ่นนะ แกงปลาไก่น้องใหม่กินคำตอนๆพี่น้อง สุดยอด เอาน้อง
ครับ
ทวด
ขออยากใส่มือครับมันบ่แซ่บนะ
ฮะ
อันบ่ใส่มือมันบ่แซ่บนะครับนี่ต้องใส่มือกินนะครับหัวปลานะ
ดูดหัวมันเนาะ
ไป
แคะบ่ได้เลย
ดูดเจ้า
แซ่บบ่ได้
ดูดหัวจ้าปลาค่อ
ดูที่หัวปลาค่อสิ หัวปลาอื่นดูดบ่
ดูดเบิด ใช่กับแซ่บบ่แซ่บแต่บักคอ ปลาคอมันยังมีรสชาติเนื้อมันหลาย
แม่นบ่
มัน
เจ้ <laughs> อย่ามาบอกให้ตาดำมันกับ
ตัวปลาเก๋าบ่แซ่บเลย
หัวปลาเค็งดูดบ่หัวปลาเค็ง
มาทิ้งไม่ตะกร้าง
ปลารดได้ดูดบ่
รสหัวน้อย
ครับ โดยไกลพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดคือเก่า ไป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 ตาม
แซ่บนัว แซ่บนัวเลยคือเขาครับ
เอาบอกคงมันไม่เป็นมะเขือเทศ
แซ่บไปเลยพี่นาง
เจ๊
ก็จะบักขาม
แซ่บ เมื่อกี้กินก็นั่นอยู่
สุดยอด
ผักกาดเขียวแซ่บใส่
เหรอ
รสชาติบ่นี้หรอกครับ บ่ได้นี้กับไอ้มีมะเขือเทศหรอกผมเชื่อว่า แบบนี้ แบบนี้มัน
มา
ไม่
ตลาดใจไม่ปะคอ
นี่แหละสังกะสีนะครับ
เอาไปวันอย่างที่ตลาดจังซี่
มันขัน
ประกาศไหมครับ
ไปซื้อปลารสได้มาทอดกินก็ไอ้ส้มตำ ก็ไปเห็นปลาคอกัน ก็เลย เห็นหัวมันนะ
แล้วครับ
บอกเราได้ว่าไปซื้อปลารสมาทอด
มาพี่น้อง
ยังปลารสทอดกินก็ไอ้นั่นนะก็แซ่บเด้ ทอดแห้งๆนะครับทอดกินส้มตำเนี่ย เดี๋ยวได้ ข้าวเหนียวปั่น
มีอยู่บ่
มีเนาะ เดี๋ยวผมมา เห็นปลาคออยากปลาคอตัวปลาคอนะ
เพิ่นนี่คือด่วนหัวปลาดีใช่ปะ
เดี๋ยว
ใช่ปะครับ
แสบเนาะปลาคอเนาะ หัวปลาแสบแล้วเนาะ
นี่ตัวเราไปซื้อหัวปลารสมาต้ม อยากจะซื้อปลารสมา
บ่ได้ดูดหัว
ตั้งใจว่าจะไปซื้อปลารส
ดีแล้วบ่ได้ซื้อปลารสว่าซั่น บ่ได้ดูดหัว
บ่ตั้งใจว่าจะไปซื้อปลารสเด้อ
ห้องดูพิตาเนี่ย
มาเด้อจ้าหน้าไพศาล เขาแรง
บ่แม่นเราสะดุ้งแล้วบ่ปานนี้
เอาได้เหรอ
ใช่ป่ะ
แซ่บครับ บ่ปากเลยบ่แซ่บครับ บ่มีเวลาเว้า
แต่ว่าไม่ประมาณห้อง บ่ห้องไอ้หมีมากิน
เขาเจ้าบ้านมา
มาแต่ไปเห็นงานที่ใส่บางปะกงคนอื่นเขาบางบัว
ครับแถวบางบอนครับ
เอาพี่น้องมา
ตื่นมาทันเขาเจ้าเที่ยว ของเลย แซ่บของ
สุดยอด
เนื้อมันกินได้เนาะ ตัวปลาตัวนี้เนี่ยเสียบ
ตกสะเทมดแดงเนาะ พอ
แซ่บพี่น้อง
ย้อยไก่พี่น้อง แกงปลาไก่ ย้อยไก่
เอาบน
บ่เอาที่รถเขาบอกกินปลาเมื่อนี้มันเป็นบ่ถือกินข่อยแล้วข่อย บ่แหบหรอก
ว่า
เอาเลยครับเอาให้เจ้า
เป็นหยัง
ปลาคอจ้อยปลาคอจ้อย
ปลาคอจอยแล้ว
โอ้คุณนะครับหัว ปลาทุบปลาทุบปลาทุบ
แซ่บแล้วเนาะ นี่สุบแซ่บ
หัวปลาคอใหญ่ แซ่บบ่ครับ
แซ่บจ้า
ลูกมี
มันเฮาอย่างไร กูสร้างไว้กูอยากเอาปืนทั้งไว้จักบาทเด้ ออกมา ฮะ มันเห็นยังไง ครับมันมืดเปิดตาลงสิ ห้องเขาเป็นไม่ได้ ฮะ
เคยห่วงบ่ครับ
อ่ะพี่น้องเบิ่งดูตักเอาแม่พุ่งปลาให้ กินพุ่งปลาให้ FC เบิ่งแน่นี่พุ่งปลาใหญ่โอ้ย
สามพุงแล้วเนาะ
พี่น้อง
โจบ่กินไม่
บอกว่าไอ้มันกินกินเลย พี่น้อง มียังสิฝากถึงพี่โดมีพี่โดบีบ่
บ่มีครับ
ฮะ
บ่มีดอกเพราะว่าเราบ่มา เราติดงานเลย
เขามีบ่
บ่ครับ
ฮะ เป็นไงพุ่งแซ่บบ่คือคายออก ฮะ
มันมีปลาเป็นโตเลยของปลา
ฮะ
พุ่งมันบ่
สองพุงขึ้นได้อยู่อ่ะ โอ้อันนี้ปลาเค็งเป็นโตเลย พูดเลยครับพี่น้อง
เอาละ เอาบ่พา
โอ้ย
เป็นไง
โอ้ผ่านแล้วตอนนี้ สองพุงก็แสบอยู่วะ
ก็มากินแต่หัวปลาเนี่ย มันแสบบ่หัวปลาคอ
แซ่บเนาะ
ฮะ หัวปลาคอมันแสบสิ ฮะ
แซ่บจ้า
ไปหัวปลางอดิ
มันบ่งอมันล้างไง
ฮะ
ไอ้มันบ่งอตัวนี้
หัว
ล้างไง
อย่ามาบอกหัวงอ ไปเด้
ปลาคอ
เอาคลิปนี้เขาก็ ฝากไว้จำเนียไปยัง
จ้า
สวัสดีพี่นายเท้า
สวัสดีค่ะ
ครับ
กินข้าวกัน
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วเนาะครับผมเจอกันคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้า
ครับผม